สวัสดีจ้าเพื่อนๆมาพบพ้อกับแม่น้องเดียร์ Channel อีกเหมือนเดิมนะจ๊ะเนาะจากคลิปนี้แม่น้องเดียจะพาเพื่อนๆมาเฮ็ดยำเส้นแก้วนะจ๊ะเนาะจ้าแม่น้องเดียก็ได้เตรียม เตรียมเส้นลวกเส้นแก้วไว้เรียบร้อยเส้นแก้ว กินแล้วก็บ่อ้วนเด้อนี่นะ แล้วก็มีกุ้งลวกกุ้งแล้วเรียบร้อย มีปูอัด มีเต้าหู้ปลาของโปรดแม่น้องเดีย แล้วก็มีฮอทดอกนะจ๊ะ จ้ะแม่เดียก็ได้ลวกแล้วเรียบร้อยลวกสุกแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเตรียมไว้ถ้ายำนะจ๊ะเนาะ จ้ะก็มี หมูหมูสับมันล้วนนะจ๊ะ เอาเอาน้ำนัวนะจ๊ะแม่น้องเดียบ่ใส่หลายใส่แค่นี้พอนะจ๊ะเนาะ พริกพริกสดตำหยาบๆนะจ๊ะ ใส่เผ็ดตามชอบเลยได้เลยจ้ะเด้อ ก็มีหัวหอมใหญ่ ขึ้นช่ายต้นหอมผักชีนะจ๊ะ ถ้ามีแต่ขึ้นช่ายก็ใส่แต่ขึ้นขึ้นช่ายได้เด้อจ้ะเด้อหัวหอมใหญ่ หั่นใส่หลายๆแห่งดีเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ ช่วงนี้มันอั่นโควิดโคเวิร์ดหลายเนาะจ้ะ เราก็กินหอมหัวหอมหลายๆโลดบางคนก็ใส่หอมอั่นหอมแดงอะได้จ้ะหอมแดงแขกนะ แล้วก็มีมะนาว แมงเดียเตรียมไว้ส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวชิมเบิ่งค่อยเติมอีกนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีน้ำปลาร้าไม้พิรมพร ไว้ใส่หยอดจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ แต่น้ำปลาตาปลาหมึก อันนี้สำคัญที่สุดเลยน้ำตาลเคี่ยวแม่น้องเดีย น้ำตาลเคี่ยวแม่น้องเดีย ต้มไว้บ่ได้ปั่น ไว้แต่ใส่ยำใส่ส้มตำตำมั่วตำซั่วได้เบิดจ้ะน้ำตาลเคี่ยวแม่น้องเดีย ต้มไว้หมู่ว่านนี่เดี๋ยวแม่น้องเดียพาทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกอะเอาหมู สับลงไปก่อน ตามด้วยพริก ใส่อีหยังก่อนก็ได้เด้อจ้ะ แล้วแม่น้องเดียก็จะใส่น้ำตาลเคี่ยว อันนี้บ่บ่ได้กรอง มีตอนมะขามพร้อม ใส่ซีซ้อนก่อนนะจ๊ะเนาะ น้ำปลาอีก น้ำปลากับซีซ้อนก่อน น้ำปลาร้า ใส่สองช้อน บีบมะนาวใส่ เบิ่งปริมาณของที่เราสิยำเนาะจ้ะเนาะ อ่ะแมงเดียใส่แค่นี้ก่อน หนึ่งลูกครึ่งเนาะ มักนาวหน่วยบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน โอเคจ้ะ น้ำตาลเคี่ยวแมงเดียปรุงรสแล้วเรียบร้อยใส่อันรสดีแล้ว แมงเดียจะบ่ใส่อันน้ำชูรสในยำเนาะจ้ะเนาะ เอาของทุกอย่างลงเลย คนมัน โอ้จะแซ่บบ่จ้ะ จะแซ่บบ่จะแซ่บบ่ ใส่ไปเลยนี่ ต้นหอมเยอะๆเลยนี่ โอ้ น่ากินมากเลย โอ้ ซ้ำหมักใหญ่เลยจ้า ป้าจะแซ่บแซ่บอีหลี บ่ได้ปรุงหยังเพิ่มเลย พอดีเป๊ะเลย รสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆรสจัดๆ อื้อหือแซ่บๆจ้ะ ป้าดเบิ่งน้ำจ้ะ เป็นตาแซ่บคักอีหลีจ้า แซ่บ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  ยำรวม เฮามีหยังเฮาก็ใส่เลย เฮามักหยัง หามาใส่เลยจ้ะ ในตู้เย็นมีหยังเก็บมาใส่เลย แสงก็วูบวาบวูบวาบเลยนะ จ้ะ แม่งเดียก็ฝากเพื่อนๆที่เขามารับชมคลิปแม่งเดีย ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แม่น้องเดียนี่เด้อจ้ะเด้อ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปของแม่น้องเดีย มาจ้า มากินยำ ยำแซ่บๆ ยำรวมมิตรแซ่บๆกับแม่น้องเดียเด้อจ้า ยำเส้นแก้วเนาะ เขาเอิ้นว่ายำเส้นแก้วนะจ้ะ ใส่แทนวุ้นเส้นเนาะจ้ะเนาะ ใส่น้ำตาลเคี่ยว เคี่ยวเองเนาะจ้ะเนาะ เคี่ยวใส่ตู้เย็นไว้สำหรับทำยำ ทำตำมั่วตำซั่วเนาะจ้ะเนาะ จ้า คลิปนี้แม่น้องเดียก็ฝากไว้แค่นี้ก็นะจ้ะเนาะ ไปเจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ